สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับอ่ะของขวัญเซอร์ไพรส์ชิ้นสุดท้ายเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะสำหรับตัวคุกกี้บราวน์นะครับ วัตถุดิบ ห้า ดาวนะ คือเมื่อวานเนี่ยแจกเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว ก็คือชิ้นที่ สิบสอง ครับ ตัวเกมให้เราเล่นภารกิจเนี่ยมันจะได้ หก ตัวใช่ไหมครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยแจกตัวที่ สิบสอง ไปแล้วนะ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าวันนี้คาดว่าตัวเกมจะแจกอีกนะครับ แล้วก็แจกนะ แต่ว่าแจกมาอีกแค่ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่อาจจะมีพลาดไปบ้างเนี่ย อันนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าจะเหลือเวลาอีกไม่ถึง หนึ่ง วันแล้วนะครับ อ่ะผมกดรับแล้ว เพราะว่า ไอ ดี รองของผมเนี่ยเพิ่งจะได้แค่ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ คือที่ผ่านมาเนี่ย สามสี่ วันตัวเกมแจ้งมาว่าไอ้เจ้ากล่องแซลลี่เนี่ยมันจะแจกมีแจกนะครับ แต่สุดท้ายไม่แจกสักชิ้นหนึ่งนะ ทั้ง ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี รองของผมเนี่ยยังไม่เคยได้เลยนะครับ โอเค มาได้ขนนกนะครับ วันนี้นี่ครับคุกกี้บราวน์ โอเค ผมกดรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดกาชากัน เพราะว่าเวลาน่าจะหมดแล้ว เก็บดองไม่ได้นะ เก็บดองไม่ได้นะครับ หมดเวลาปุ๊บโดนเอาออกเลยนะ ฉะนั้นนะครับ ต้องมากดรับนะ อ่ะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน อ๋อ ต้องไปกดรับที่ภารกิจก่อน ลืมลืมลืม อ่ะ นี่ครับ ภารกิจครับ สิบสอง อัน กดรับแล้วนะ อ่ะ หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วครับ โอเค มาเปิดกัน ผมจะเปิดเกียร์แล้วนะ ตอนแรกเนี่ย อ่า ตัว Ranger เนี่ย ตอนแรกผมกล่าวว่า ไอ ดี รองจะเปิด Ranger แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้ว มาเปิดเกียร์ดีกว่านะ เพราะว่า เอ่อ ตัว Ranger รอบนี้ได้ตัวใหม่ สอง ตัวเลยนะครับ อยากได้เกียร์ครับ อะไรก็ได้ครับ จัดมา แต่ขอเป็นซานต้านะ เกียร์มา ซานต้า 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 โอ้โห ไม่ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี หลักบ้างนะครับ มาเปิดกันที่ ไอ ดี หลักบ้างนะครับ ไอ ดี หลักนี่จริงๆยังอยากได้เจ้าบราวน์นะครับ ยังอยากได้เจ้าบราวน์ขี้เกียจอยู่นะ แต่ว่ามันขาดแค่ตัวเดียวนะครับ ผมว่าน่าจะยากมาก เดี๋ยวผมไปเปิดด้วยกาชาตัวกาชาประจำวันจันทร์ดีกว่านะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะมาเปิดเกียร์กันนะครับ ดูเวลานะครับ เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมงนะ ซึ่งมันจะไปจบตอน สิบโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะ ใครมากดรับอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องเปิดเลยนะครับ เลย สิบโมงเช้าวันพรุ่งนี้ไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะหายหมดนะ ไม่มีให้เปิดย้อนหลังนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมาเตือนกันแล้วนะ โอเค มาลุ้นกันครับ อ่า จัดไป เกียร์ซานต้า เกียร์ซานต้า เกียร์ซานต้าเท่านั้นที่เราต้องการ กางเกงยามค่ำไม่อยากได้เลย อ่ะโอเค วันนี้ก็มาเตือนกันนะครับ ทำเป็นคลิปเตือนกันเลย เพราะว่าจะได้ดูกันแบบทั่วถึงนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ